ในขณะที่นี่สุราษฎร์ธานีนะก็มีไล่พรรคลงมาแล้วนะแกโคนนี่ก็เข้มข้นกับน้องยิ่งออม
ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็เยือนเมืองคอนเหมือนกันสักการะขอพรศาลหลักเมืองเอาฤกษ์เอาชัยมั่นใจชนะทั้ง10 เขตก็เมืองคอนครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับนำแกนนำของพรรคไม่ว่าจะเป็นนายสันติพร้อมพัฒน์นายชัยวุฒนาคมมานุโชตินะครับนายไพบูลย์นิติตะวันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและก็ผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชก็สักการะขอพรศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
โดยพลเอกประวิตรค่ะก็ได้เขียนชื่อตัวเองลงบนผ้าข้าวนะคะเพื่อพันรอบองค์ศาลหลักเมืองขณะที่อาจารย์ผู้ทำพิธีก็ได้สวดบูชาศาลหลักเมืองและจตุคามรามเทพเพื่ออวยพรให้พลเอกประวิตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ค่ะก่อนที่จะไปขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ที่ลานสนามนาเมืองนะคะก็มีพี่น้องประชาชนหลายพันคนค่ะมาร่วมรับฟังโดยพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวกับประชาชนที่มาต้อนรับว่ามาวันนี้เนี่ยต้องการจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็พร้อมทำงานให้กับประชาชนขอฝากพี่น้องชาวคอนและค่ะให้เลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์37ค่ะแล้วก็ผู้สมัครสสของนครทั้ง10 เขตของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะนี่ก็มีการกล่าวปราศัยห้าเสียงกันไปแค่คอนนะคะ
ครับ อ่ะ
อ่ะ
เรื่องของการหน้าเสี่ยงนะเราก็จะนำเสนอกันทุกภาคทุกส่วนทุกภาคแล้วครับน้องยิงออม
ใช่ค่ะ